กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ จะพาทุกท่านนะครับ มาชม บรรยากาศนะฮะตลาดพระเครื่อง ริมปิงนะครับผม ผมเคยมาถ่ายนะฮะนานแล้วนะจะมา2 ปีนะครับ คือปกติตลาดพระเครื่องเนี่ยเขาจะอยู่ที่ ฝั่งริมแม่น้ำนะครับนี่ฮะฝั่งนี้นะครับเนี่ยคอยลั่นกล้องนะนี่ฮะ นี่ผมก็ไม่รู้นะครับไม่ได้มานานแล้วนะครับ เขาย้ายมาฝั่งตรงข้ามแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามถนนนะครับผม นี่ฮะ มีนัดใหญ่ทุกวันเสาร์นะครับ พี่น้องนะครับเผื่อใครอยากจะมาเที่ยวนะแต่แผงพระเนี่ยเขาก็จะมีวางทุกวันนะครับ แต่จะมี เยอะนะครับ แผงพระเยอะก็วันเสาร์นะครับ ก็ เพื่อนพ้องน้องพี่ชาววงการพระเครื่องนะฮะก็ จากหลายๆจังหวัดนะฮะจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงพิษณุโลก นะแล้วก็จากภาคเหนือนะครับลำปางเชียงใหม่มากันนี่ครับจะมารวมกันอยู่นี่แหละครับผม เสาร์ที่นี้ผมไม่ได้เข้างานประกวดนะครับ นะงานประกวดก็มีที่วัดอัมพวันจังหวัดสุพรรณนะครับ แล้วก็แหลมฉบังนะฮะ จังหวัดเชิญเลยครับป่าครับเชิญครับผม อ๋อครับครับผมขอโทษครับป่า นะฮะ ชลบุรีนะครับผม เมืองชลบุรีนะฮะก็ให้ชมบรรยากาศแบบ แบบทั่วไปนะครับ อาจจะไม่ได้ไปเจาะดูแผงใดแผงหนึ่งนะครับ ยังไม่ดูแผงใดแผงหนึ่งนะฮะ นมจีบซาลาเปาก็มีนะครับผม ก็ไม่ได้ให้ชมกันนานแล้วนะสำหรับบรรยากาศตลาดพระเครื่องนะครับผม นะฮะ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับน่าจะเป็น FC นะฮะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับป่าครับนะฮะเดี๋ยวโปรโมทร้านให้นะครับ
ผมได้ยินเสียงเสียงก็แสบ
<laughs> ครับมาเจอ FC พอดีเลยนะครับ
มาทีมาเจอพวกตั้มเลย
ครับผม นะฮะ
ผมได้ยินเสียง
<laughs>
ผมนี่ FC นะ
ปาร์ค <laughs> ครับขอบคุณป๋ามากครับวันนี้เจอ FC นะฮะเจอ FC นะครับผม FC นะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ
เงินไง
<laughs> ครับ อันนี้ขายสร้อยเชือกถักนะฮะ
เสียงแก
<laughs> ก็ผมไม่ได้มาถ่ายนานแล้วไม่ได้มาถ่าย2 ปีแล้วเนี่ยเมื่อก่อนผมคิดว่า คือที่ผมถ่ายคลิปล่าสุดนะอยู่ฝั่งโน้น
ใช่
2 ปีแล้วโหไวมากเลยแล้วเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าเขาย้ายมาฝั่งนี้ครับผม
ผมเห็นผมเปิดดูเอ้าแต่มันมาตากนี่นะมันถ่าย
<laughs>
ต้อมกำแพงอะ
ครับผมถ่ายตามวันนี้ก็มาด้วยเดี๋ยวไปถ่ายอีกทีหนึ่งครับผม
วันนั้นก็สัมภาษณ์ต้นบางแคนะเดี๋ยวขายดาไป2
ครับ
ล้านกว่าไปแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
เออต้นบอกเออผมขายไปล้านกว่าพี่
ใช่ฮะ นี่นะ
ขาย
ไปชม สร้อย อย่างนี้ขายเส้นเท่าไหร่นะครับป๋า
มี40 50 60ครับ
อ๋อแล้วขายทางออนไลน์ไหมขายแบบ ส่งทางไปรษณีย์อย่างเงี้ยขายไหมครับ
ยังไม่มียังไม่
อ๋อนี่ฮะพี่น้องครับที่ถ้าอยากจะมาอุดหนุน สร้อยนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเชือกล่มใช่ไหมป๋า
ใช่ครับเชือกล่มเชือกเทียม
นะฮะนี่งานดีฝีมือเรียกว่าทนทานแน่นอนนะครับพี่น้องนะใครมาจังหวัดตากหรือว่าใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมานี่ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวช่วยโปรโมทนะฮะเส้นอย่างนี้ราคาเท่าไหร่นะครับป๋าครับ
40 บาท
40 บาท
50 บาท
70 บาทใช่ไหม 50 บาทนะฮะ
50 บาท 60 บาท
60 บาทโอ้ไม่แพงไม่แพงนะฮะ นี่นะครับป๋าก็มีทั้งพระเครื่องแล้วก็สร้อยนะครับต่างๆเนี่ยใครอยาก
เน้นสร้อยครับ
เน้นสร้อยนะครับ
พระนี่ เอามาแบบถักโชว์ให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะเนี่ยใครอยากจะ
งานถักทุกอย่างเลยครับผม
เนี่ย หรือว่ามีพระจะมาให้ถักก็ได้เนี่ยนะครับผม
ได้ นี่ฮะกำไร
มีพระจะมาให้ถักก็ได้ก็อยู่ที่นี่ทุกวันเลยใช่ไหมครับป๋าครับ
ใช่ครับผม
อ๋อนี่ฮะริมแม่น้ำปิงจังหวัดตากนะครับพี่น้องนะฮะใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะหรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะฮะ ถ้าผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็ อย่าลืมนะฮะมาใช้บริการกันได้เลยนะฮะมาอุดหนุนกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับป๋าครับขอบคุณครับ นะฮะก็เนี่ยบรรยากาศ โอ้โหคึกคักมากๆเลยนะครับคึกคักมากๆนะฮะ ก็ให้ดู ก็เดี๋ยวให้ดูกันประมาณสัก10-15 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับผม ฮะเดี๋ยวถ้าเจอคนรู้จักเราก็จะ เข้าไป ทักทายคุยนะฮะ อ่ะเจอพอดีเลยเจอน้องบอยขาวชนกันนะไม่ได้คุยกันนานแล้ว น้องบอยครับ บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
<laughs> สวัสดีครับผม <laughs> โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับไม่ได้เจอกันนานนะฮะได้อะไรใหม่ๆมั่งน้องบอย นะ
มันใหม่มาไหม
มีอะไรช็อตเด็ดช็อตมหัศจรรย์ที่จะคุยพี่ฟังไหม
โอ้ไม่มีนะครับ แต่ย่อยๆฮะ
เอาย่อยๆนะฮะ
ย่อยๆนี้หลวงปู่นาค
เนี่ยหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไร
หลวงปู่นาควัดระฆังระฆัง
หลวงปู่นาควัดระฆัง
ครับ
โอ้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ผมเปิดไว้1,500
1,500นะฮะมีอะไรมานำเสนอนะ
อันนี้หลวงพ่อเล่งรุ่นแรกนะพระแถวบ้านผมเนี่ย
หลวงพ่อเล่งรุ่นแรกนะฮะ
ครับ
โอเคนะ
อันนี้สวยบล็อกนิยมทอขีด
นะ นครสวรรค์ใช่ไหมหลวงพ่อเล่ง
อุทัยพี่อุทัยอันนี้ลูกศิษย์หลวงปู่เคลือบนะ
อ๋ออุทัย อ๋อ
ลูกศิษย์หลวงปู่เคลือบมันหนองกระดี
นะฮะ เปิดเท่าไหร่อย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่
อันนี้ก็เอา1,200
ครับผม โอ้หลวงพ่องงพ่อเงินก็เยอะเลยนะอันนี้จะไม่ถามราคานะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแอบกินตับ น้องบอยนะนี่ฮะโอ้เพียบเลยนะ กิ๊จักทุกองค์เลยนะครับผมนะฮะ โอ้ก็นี่ฮะ น้องบอยเขาชนกันนะเขาจะมีคลิป ของเขานะ FC ไปย้อนดูได้นะครับเกี่ยวกับ ซื้อถูกขายท่วมนะฮะ แล้วก็เนี่ย พี่เมลสุพรรณก็มานะครับผมพี่เมลสุพรรณก็มานะครับ เจอกันเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้พี่น้องเรานี่ ที่นี่โต๊ะก็น่าจะประมาณ300ตัวนะสูสีกับงานประกวดย่อยๆเลยนะครับขอบคุณน้องบอยมากนะขอบคุณนะครับผมเฮ้ยบอยเอาอย่างไหนกันเนี่ยแล้วขอเบอร์โทรเลยเผื่อคนโทรมาจะได้ซื้อ เบอร์โทรอะไร
081
081
281
281
2863ครับ
2863นะฮะ FC นะฮะ เรียกว่ารีนะกอฟังนะฮะว่าเบอร์โทรของน้องบอยอะไรนะฮะก็ติดต่อได้ขายสารพัดนะฮะไม่ได้มีแค่ที่นั่นนะฮะหรือว่ามีใบสั่งอะไรก็แต่น้องบอยนี่คือสายตรงปู่ทวดนะครับผมแต่ได้มาขายหมด <laughs> ได้มาขายหมดนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวไปแผงไหนดีนะที่ซีซีกันนะฮะที่คุยได้นะเดี๋ยวผมจะพา FC ไปคุยกับน้องตั้มกำแพงนะไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับเขานานแล้วนะครับตั้มกำแพงนะฮะ นี่บรรยากาศนะครับผมนี่ฮะ ชมบรรยากาศที่แบบ นะ
ไปเที่ยวกันหลาย
<laughs>
ถ้าผมรู้ที่นะหัวหน้านะ
นี่
แล้วเป็นเรื่อง ตีตายเลย
อ้าวนี่ฮะจะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะทำร้ายกันครับป๋า <laughs> นะฮะอ่ะไปนู่นดีกว่าน้องตั้มกำแพงนะฮะไม่ได้เจอกันนานตั้มมาดีโอ้โหนะ เนี่ยฉายา ขอตังเมีย 1,000 มาเล่นพระนะ ทุกวันนี้ตัง 1,000 นั้นงอกเงยมาเท่าไหร่แล้วครับตั้มครับ ไหนดูดิ เฮ้ย 3,000 เฮ้ยพี่ยืมสัก 2,000 ได้ไหม พี่น้องกัน
ได้พี่ ได้พี่
<laughs> โอ้นี่น้องมันใจดีนะฮะหยอกหยอกหยอกนะฮะ
ครับผม
ตั้มกำแพงนะเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะ เนี่ยไปนอนทับหนังสือพิมพ์ตรงไหนมา <laughs> <laughs> เฮ้ยครั้งที่แล้วสักยัง
ยังครับ แม่จะให้ไปนอก ก็เลยสักออกมาเลยครับ
อะไรนะเมียให้เป็นไงนะ
แม่ให้ไปนอก
อ๋อแม่ไปนอก
ก็เลยไม่อยากไปก็เลยสักออกมา
อ๋อพอว่าสักแล้วเขาไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะเขาดูเหมือนยากุซ่าเขาไม่ขึ้นเครื่อง <laughs> หยอกกันนะครับ
ประมาณนี้ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
FC
ครับผม
เฮ้ยวันนี้การค้าขายเป็นไงบ้างตั้มครับ
ก็ได้พี่พอได้พี่
พอได้นะ
เหมาได้มาใหม่ด้วย
พระใหม่ๆเยอะเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูแผงพระของตั้มกำแพงกันนะครับ
ครับผม
ใคร ที่ว่าอยากจะดูความเป็นมานะของตั้มกำแพงนะไปดูคลิปไป search นะขอตังเมีย 1,000 มาเล่นพระนะฮะตั้มกำแพงนะครับผม
คลิปแรกครับ คลิปแรก เริ่มจาก 1,000บาท
คลิปแรกเลยนะครับ2 ปีก่อนนะตั้มนะ
ครับ2 ปีก่อน1,000 บาท
นั่นนะฮะ โอ้โหนี่ของตั้มนะเพียบเลยนะเป็นพระ ส่วนใหญ่ตั้มนี่ก็ยังเอกลักษณ์ก็คือเป็นพระเหมาพระกอง
ใช่ครับผ้าบ้าน
นะ เป็นพระบ้านพระเหมาบ้านเลยวันนี้ผมก็กินตับน้องตั้มไปหลายองค์นะแต่ก็ไม่บอกหรอกเดี๋ยว
ครับ
FC รู้ว่าผมซื้อไปถูกนะ
เหลือพระกุพี่ได้พระกุมาพี่
<laughs> เอาพระกุ
ได้พระกุนี่พายคู่พี่
นอกจากพระเหมาแล้วเนี่ยตั้มก็ยังเขาเรียกว่าเล่นพระกุถนัดพระกุนะ
เล่นพระกุ ยืนพระกุอยู่
นะครับผม
เป็นอู่ทองพี่แต่หน้ามันระเบิด
อูทอง
แต่ได้แท้
อย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่ครับตั้มครับ
อย่างนี้ก็ ถ้าภาพนี้ก็800 1,000อะไรประมาณนี้ครับเปิ
เอาไม่แพง
ดให้คนต่อ
พี่นึกก็เป็นแสน
ไม่ครับ ภาพมันเปิดหมดแล้วพี่แต่ถ้าสวยๆก็หลักหลายพัน
<laughs> นี่ FC ก็เดี๋ยวนั่นมานะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะขอเบอร์น้องตั้มมา
อันนี้หน้าปก กำแพงพี่แต่มันซ่อมแล้วก็นางกำแพง
ปกกำแพงนะ
นี่พายคู่ สนิมแดง
นี่ฮะพระเนี่ยเราก็ได้มาเรื่อยๆเหมามาเรื่อยๆใช่ไหมตั้มนะ
พระแท้แต่ผิว ใช่ ใช่ครับ เรื่อยๆ
แล้วนอกจากเราจะขาย วางแผงแล้วเนี่ยอย่างโซเชียลเราขายไหมอย่างเช่นเขาไลฟ์สด TikTok
ไม่ครับ
ทำ YouTube Facebook อะไรเงี้ย
ไม่ครับ
ขายอย่างเดียวเลยลูกทุ่งเลยใครถ้า
ขายอย่างเดียว
FC จะอยากจะซื้อก็ต้องขอเบอร์โทรตั้ม
Facebook ครับวัชระ
Facebook วัชระรอดหิรัน
ครับผม
วัชระรอดหิรันนะเป็นภาษาไทยใช่ไหม
ครับใช่
พิมพ์ไปเลยนะว่าวัชระรอดหิรัน
ครับ
นะครับผมFC จำไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวขอเบอร์โทรกันได้เดี๋ยวดูนี่ก่อนนะ ดูเนี่ยนะฮะเนี่ย
มีหลากหลายพี่
นะ มีหลากหลายนะ
เมื่อเช้าก็ซื้อนี่เนื้อนวะมาองค์
เนี่ย นี่อะไรนึกว่าอะไร
พระชัยนวะมันเป็นนวะ
พระชัยนวะ มีออกปีไหนวัดไหนอะไรยังไงไม่รู้ปี2
เห็นมันเป็นนวะก็ซื้อไว้ก่อน
พระพุทธอังคีรสนะ255นะ
ขายไปเยอะพี่เมื่อเช้า
นะเมื่อเช้าคนลุมเยอะมากนะครับ FC นะเมื่อเช้าคนลุมเยอะมากเลยนะผมเองก็ต้องแบบ
ซ่อน ไว้ใต้นี้ ซ่อนไว้ใต้
คอยซื้ออะไรโน่นนี่นั่นก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลานะครับที่จะมาคุยกับตั้มนะตั้มก็ยุ่งด้วยนะก็พอสายๆหน่อยผมก็เอาเวลามาคุยกับตั้มนะนะนี่นะครับผม นะ เราจะทำปกนะฮะ อ่ะตามครับเดี๋ยวขออนุญาตขอเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทร 063 062 3
063
062
062
3698
3698เนี่ย FC ก็นั่นเอานะฮะโทรหาเขาด้วยเนี่ยที่ถ่ายแล้วที่เห็นเนี่ยคือโทรหาน้องตั้มได้เลยนะว่าเราอยากจะ
ตั้งแต่8 โมงถึง2ทุ่มนะพี่นะ หลังจากนั้นขออยู่กับเมีย
8 โมง 2 ทุ่มนะหลัง2 ทุ่มไปแล้วขออยู่กับเมียนะ
ดูพระ
เมียคนนี้เปล่าที่เราขอตังค์ 1,000 มาเล่นพระ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะตั้มนะ ผมก็คือคุยกับน้องแบบเรียวๆผมไม่ได้ปรึกษาน้องเลยน้องบอกพี่มันอาจจะคนละคน <laughs> นะ อันนี้เรื่องคนเล่นพระเนี่ยเรื่องเมียเนี่ยคุยกันไม่ได้เลยนะ ฮะขอบคุณตั้มมากขอบคุณตั้มมากครับผมครับผมนี่นะ ตั้มกำแพงนะไม่ได้เจอกัน2 ปีกว่าแล้วนะ ครับผม น่ารักนิสัยดีนะตั้มนะก็ FC เนี่ยประมาณนี้แหละนะฮะบรรยากาศนะครับ ก็ เรียวๆนะฮะเนี่ยพระ อุพระเหมาพระกองนะครับผม มีนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับผมบรรยากาศจะคึกคืนอย่างนี้เลยนะฮะบรรยากาศจะคึกคืนอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับนะฮะ ทุกวันเสาร์นะฮะบรรยากาศก็จะคึกคืนอย่างนี้นะฮะ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ฮะขออนุญาตหน่อยนะครับป่าครับขออนุญาตถ่ายนะครับนี่นะ
ตามบายตามบาย
นี่นะครับผมพี่น้องเราท่านไหนที่นี่ฮะสนใจโอ้โหพระกุพระเก่าเนื้อผงนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรป่าไว้นะครับ ป่าขออนุญาตป่าชื่อในวงการชื่ออะไรในวงการพระเครื่องครับป่าครับ
อ๋อไพศาลเรืองจุ้ยครับ
ไพศาล
ไพศาลไพศาล
ไพศาลนะฮะป่าไพศาลนะนะฮะ
ครับครับ
ป่าครับไหนๆก็ไหนๆแล้วขอถามหน่อยเล่นพระมากี่ปีแล้วครับป่าครับ
อ๋อ10 กว่าปีครับผม
10 กว่าปี10 กว่าปีเนี่ยมีช็อตมหัศจรรย์อะไรไหมแบบ
ไม่ค่อยมีครับ
ซื้อถูกขายท่วมอะไรมีไหมป่า
มีบ้างนิดหน่อย
มีบ้างนิดหน่อยเอาแบบว่าที่จดจำเลยอะป่าครับ
เออฮะ
จดจำได้เลยที่แบบเฮ้ยประทับใจเลยอะซื้อถูกซื้อแล้วขายแบบได้ท่วมเลยป่า
อ๋อก็หลักร้อยก็ได้หลักหมื่นนะ
ซื้อมาหลักร้อยได้หลักหมื่นเป็นหลวงพ่ออะไรจำได้ไหม
ครับก็มีครับ อย่าให้บอกเลย
อย่าให้บอกเลยนะฮะเราไปเจอยังไงเราไปเจอพระองค์นี้ยังไงอะป๋า
ก็ บางทีก็ซื้อไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างมี
อ๋อซื้อหลักร้อยมาขายหลักหมื่น
ตามบ้าน ครับมี
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะแล้วมีประเภทแบบโดนพระแบบเก๊แพงๆเงี้ยมีไหมป๋า
ไม่ค่อยมีครับเพราะผมไม่ค่อยซื้อพระแพง
อ๋อนะ เพราะว่า <laughs> เราซื้อถูกไว้ก่อน
ซื้อถูกไว้ก่อน
นะฮะโอเคนะป๋าไพศาลนะครับผม
ครับ ครับ
นี่นะฮะ ได้ติดตามช่องผมบ้างไหมตั๋วเซียน Channel นะฮะนะอย่าลืมไปกดดูนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะโปรโมทร้านให้นะครับเนี่ย
ยังเลยเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวติดตามดู โอเคครับ ได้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 
นะฮะปีพวกงานนี้งาแกะใช่ไหมครับ
งากระเด็นครับ
งากระเด็นนะครับผม กระเด็นจนมาอยู่แผงเราเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> นะครับผมนี่นะ
ครับผม
อ่ะป๋าครับเบอร์โทรขอเลยเดี๋ยว FC ต้องโทรมาแน่นอน
087
087
45
045
4571
4571นะฮะ
ครับ
นะฮะ FC ก็โทรมาตามนั้นเลยนะฮะถ้าฟังครั้งแรกไม่ชัดก็กอนะฮะกอฟังช้ำหนึ่งนะครับขอบคุณป๋าไพศาลมากครับผมขอบคุณครับครับผมนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ฮะพี่น้องเรานะฮะ การพระเครื่องนะฮะ นี่นะฮะ นะฮะ